อยากมาเรียนที่ Canada ต้องทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ratchadale Channel แล้วนะคะ วันนี้เดลก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวมาเรียนที่ประเทศ Canada step แรกนะคะในการที่จะมาเรียน Canada เนี่ยเราก็ต้องรู้จุดประสงค์ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราจะมาศึกษาต่อที่ประเทศ Canada เนี่ยเรามาเพราะว่าเหตุผลอะไรนะคะเดลก็จะแบ่งเป็น สาม เหตุผลหลักๆ อย่างแรกก็คือเราอยากจะมาอัปเกรดภาษาตัวเองนะคะ อย่างที่ สอง ก็คือเราอยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ และอย่างที่สามนะคะก็คือมีจุดประสงค์ที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศ Canada หรือว่าจะมาหางานประจำสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการที่จะมาเรียน Canada เนี่ยเราจะต้องรู้จุดประสงค์ของเรานะคะ ว่าเราอ่ะมาเพราะว่าเหตุผลอะไร อย่างแรกก็คือเราต้องการจะมาอัปเกรดภาษาตัวเองนะคะ หรือว่าเรียกว่าการที่เรามาเรียน อี เอส แอล นะคะ ในส่วนของ อี เอส แอล นี้ก็จะสามารถหาได้ทั่วไปตาม college ต่างๆ ทั้ง college แล้วก็ university นะคะ ก็จะมีเป็นตัวคอร์ส อี เอส แอล ซะส่วนมากนะคะ แล้วก็จะมีทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ ก็น้องๆ ก็สามารถที่จะมาเรียนเฉพาะช่วงปิดเทอมฤดูร้อนก็ได้ หรือว่าต้องการจะมาเรียนในเวลาระยะยาวก็คือเป็นเวลา หนึ่ง ปี สอง ปีนะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็จะแบ่งเป็นเลเวลต่างๆนะคะ ในส่วนของข้อดีในการมาเรียน อี เอส แอล เนี่ยนะคะ ก็คือจะได้เจอกับเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ หลากหลายสัญชาติ ก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำร่วมกันกับเพื่อนๆต่างชาตินะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่า enjoy ไม่กดดัน แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีความกล้าพูดหรือว่าสนทนาภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ โดยที่ อี เอส แอล เนี่ยจะแบ่งเป็นหลายระดับด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราจะสอบวัดระดับนะคะ ได้ระดับไหน แล้วเราก็จะค่อยๆ พัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถึงได้บอกว่ามีทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่สองนะคะ ก็คือการที่เพื่อนๆอยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตนะคะ อันนี้เดลก็อยากจะแนะนำให้ take เป็นคอร์ส Work and Study นะคะ โดยที่ college ที่ popular มากๆ ตอนนี้ก็จะมีเป็น ไอ แลค นะคะ แล้วก็ ไอ แอล เอส ซี ที่เดลเห็นแบบว่ามีเพื่อนๆ คนไทยหลายๆ คนเลยเพิ่งเข้ามาเรียนแล้วก็ take course กับ college นี้นะคะ ข้อดีของอันนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆ จะได้เรียนรู้ในคอร์สต่างๆ ที่มันไม่ได้อยู่ในระดับที่ยากมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนมากเขาจะมีคอร์สเตรียมพื้นฐานภาษาให้ด้วยประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ก่อนที่จะเข้าเป็นคอร์ส Study and Work แล้วก็เป็นคอร์สที่ระยะเวลาไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี ก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ เราสามารถหาข้อมูลคอร์สต่างๆ ได้ตามเว็บไซต์ของ College ได้เลยนะคะ จะมีทั้งระยะเวลาของการเรียน ข้อมูลของคอร์สต่างๆ แล้วก็ราคารวมอยู่ในเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถ search ได้ง่ายๆเลย ในส่วนของแบบที่ สาม อันนี้เราก็ต้องวางแผนลึกลงมาอีกนิดนึง โดยที่เราจะต้องมีไอเดียของตัวเองว่าเราอยากจะมาเรียนอะไรที่ Canada เป็นอย่างแรก อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราควรจะมาเรียนอะไรที่เราอยากจะเรียน หลังจากนั้น อันนี้ก็จะเป็น trick ว่าเราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์การหางานของประเทศ Canada อันนี้เว็บไซต์ที่ใช้หลักๆเลยก็คือ indeed dot com นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้ เราก็เข้าไป search ในเมืองที่เราสนใจที่จะมาเรียน แล้วก็สายอาชีพที่เราอยากจะทำนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูว่าค่าแรงเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมแล้วโอเคไหม แล้วก็ job requirement ต่างๆนะคะ เขาต้องการอะไรบ้าง เพราะว่าที่ประเทศ Canada เนี่ยเขาจะไม่ทำงานข้ามสายอาชีพกัน อย่างเช่น คุณจะมาเรียนเป็น Marketing แต่ว่าอยากจะทำงานด้านการบัญชีนะคะ ก็จะค่อนข้าง มันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย แต่มันก็จะยากกว่านิดนึงกับคนที่จบมาสายตรง แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับที่จะมาทำงาน full time ที่นี่ก็คือ experience เพราะฉะนั้นคอร์สที่เราเลือกที่จะมาเรียนเนี่ยนะคะ ก็ควรจะต้องมีในส่วนที่เรียกว่า co-op เพราะว่า co-op เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับคนที่ไม่เคยมี Canadian experience มาก่อนเลย เราสามารถทำ co-op ในบริษัทต่างๆ แล้วเราก็สามารถ put ตัวเนี้ยลงไปในเรซูเม่ของเราในการสมัครงานเป็นขั้นต่อไป ที่สำคัญเลยการที่จะอยากจะมาเรียนที่นี่เพื่อหวังผลที่จะอยู่ต่อระยะยาวเนี่ยนะคะ ก็แนะนำมากๆเลยให้เรียนเป็น public school นะคะ ไม่ว่าจะเป็น college หรือว่า university เพราะว่ามันจะมี benefit มากกว่าที่เราจะไปเรียน private school นะคะ อย่างเช่น เราสามารถขอ work permit หลังจากเรียนจบได้ หรือว่าการที่เราเข้าไปเรียน college ที่แบบว่ามี rank อันดับต้นๆเนี่ยนะคะ ก็แน่นอนว่าเขาจะต้องมองเรซูเม่ของเราเนี่ยก่อนมากกว่าโรงเรียนที่แบบว่าไม่เคยมีชื่อเสียงเลย หรือว่าไม่ได้ดังในด้านต่างๆของสาขาอาชีพนั้นๆนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า college ไหนมันดี college ไหนไม่ดีนะคะ ง่ายมาก เข้า Google เลยค่ะ แล้วก็สามารถ search ได้ว่า ยี่สิบ อันดับแรกของ college ใน Business School ที่ดีที่สุดในเมืองนี้ blah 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 นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นข้อมูลต่างๆ แล้วเราก็เข้าไป search ใน college นั้นอีกทีนะคะว่าในสาขาที่เราอยากจะไปเรียนเนี่ยมันมีองค์ประกอบครบไหม ในขณะที่เราต้องคิดต่อไปว่าเราเรียนจบแล้วเราจะสามารถไปสมัครงานในสายอาชีพที่เราต้องการได้นั่นเอง ส่วนเรื่องของ พี อาร์ นะคะ พี อาร์ เนี่ยมันมีหลายหนทางมากที่เราจะได้ พี อาร์ อันนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะทำเป็นคลิปย่อๆในคลิปต่อๆไปนะคะ ที่จะมาอธิบายให้ฟังเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อยากให้จะมาเรียนต่อที่ Canada แล้วก็หางานทำดีๆต่อถามว่ายากไหมบอกเลยค่ะว่าไม่ยาก แต่แค่ว่าเราจะต้องวางแผนและเตรียมตัวเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะมาสมัครงานที่นี่นะคะ ถามว่าเรื่องภาษาเป็นอุปสรรคไหม ขอบอกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องมีพื้นฐานของภาษามาก่อนในระดับหนึ่งสำหรับสายอาชีพที่เป็น Canadian ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถมาพัฒนาภาษาที่นี่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพียงแต่เรากล้าที่จะทำค่ะสำหรับใครที่ยังสงสัยอยู่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี อยากมาเรียนที่นี่แต่ว่าจะต้องทำยังไงดี ก็สามารถ inbox มาถามกันได้ ถ้ามีอะไรที่เดลสามารถให้คำตอบได้ โดยที่ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็จะพยายามช่วยหรือว่าอยากให้ช่วยหาข้อมูลกับ college ต่างๆนะคะ ก็ inbox มาขอคำแนะนำได้ก็ช่วยๆกันเนาะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้มาอัปเดตข้อมูลกันใหม่ บ๊ายบาย